สวัสดีค่ะครูวิโรจน์สวัสดีครับ ครับน้องอาเซียนสวัสดีน้องอาปูน้าแดงสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุมพันตุลากันตอนนี้ก็จะขนมันไปขายแล้วค่ะ ขนมันคุมพันไปขายค่ะพี่น้องกู้แล้วแล้วนี่ค่ะ กำลังเรียง จัดระเบียบ อยู่บนรถค่ะ จะได้ใส่ได้เยอะๆนี่แหละค่ะ วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกินนะพี่น้องเบิ้งเด้อค่ะเด้อหามใส่กระสอบแล้วก็มาเท ใช้แรงงานคนทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ออกกำลังกายไปด้วย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นบรรยากาศภูเลนคานะคะนนข้างหลัง อากาศบรรยากาศดีค่ะ แต่ว่าอากาศจะร้อนค่ะตอนนี้ อากาศร้อนไหลค่ะพี่น้อง โอ้หัวมันก็ หัวใหญ่เติบอยู่ค่ะพี่น้องเนี่ยพอได้อยู่ ชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวนหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เหนื่อยอยู่ก็ทนเอานะลูกนะมีลูกๆหลานๆนี่แหละค่ะมาทำ หารายได้ระหว่างเรียน จะได้มีเงินไปกินขนมที่โรงเรียนนะลูกเนาะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ เอาฟังทางนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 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 ป้าดอกขาสวัสดีค่ะ ป้าดอกขาสวัสดีค่ะ น้องเตือนใจสวัสดีค่ะ ป้าจ่อยสวัสดีค่ะ ภาวินีสวัสดีค่ะครูภาวินีครูแพทย์ชลินหลานๆนี่แหละค่ะ มาช่วยกันทำมาหากินค่ะพี่น้อง หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเหนื่อยก็ทน นี่แหละค่ะ ชาวไร่ชาวนาชาวสวน พ่อแม่ก็เฮ็ดพาเฮ็ดพาสร้างมา จากไร่มันสำปะหลังจากนาข้าวนี่แหละค่ะ ได้ส่งเสียให้ครูพันธุ์ได้เล่าได้เรียน ลูกหลานได้เรียนหนังสือก็เพราะว่าผืนแผ่นดินแห่งนี้แหละค่ะ ของคุณพ่อคุณแม่นี่แหละ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะคุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ ลุงแอร์ขาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ครอบครัวคุมพันธ์ก็จะสุนทรียวาจาพูดกันสุภาพค่ะ ภาษาสุภาพ สามัคคีคือพลัง ทำงานก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เหนื่อยแล้วก็พัก นี่ค่ะ ก็เก็บใส่กระสอบ เก็บใส่กระสอบแล้วก็โยนขึ้นรถไปไงครูฤทธิ์สัมภาษณ์หน่อยเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเพื่อเหนื่อยใช่ไหมคะเอาปะ สู้ๆการทำงานทุกอย่างเราต้องใช้ความเพียรพยายาม ใช้ความอดทน เราจึงจะประสบความสำเร็จ โอ้ เสียงฟ้าร้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ เด้อที่เข้ามาเยี่ยมชม บ่ว่าที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศอยู่แดนไกลก็ขอให้ประสบความสำเร็จในกิจการงานที่ทำนะคะ แล้วก็คนที่ทำช่อง YouTube ก็ให้ประสบความสำเร็จ ตามที่ตั้งไว้นะคะ ก็ทำในสิ่งที่ตนเองรักตนเองชอบตนเองมีความถนัดความรู้ความสามารถเฮ็ดโลดค่ะพี่น้อง ขอให้เป็น นำเสนอในสิ่งที่สร้างสรรค์เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นต่อชุมชนสังคม จะได้เป็นวิทยาทานขยายผล ให้กับ ผู้อื่นได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ค่ะพี่น้อง ฮ้อนหลายแดดแดดหลายได้พี่น้องมื้อเนี่ย แดดหลาย แดดฮ้อนตอนบ่ายๆ ประมาณช่วง บ่ายเท่าไหร่บ่าย 3นะตอนนี้นะ บ่าย 3บ่าย 3แดดก็จะร้อนหน่อยนึง อุ้ยลมดีขนาด นี่ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะขนมันขึ้นรถ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะ เก็บหัวมันค่ะพี่น้อง เก็บหัวมันขึ้นรถ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องภูมิพันธ์ตุลากันก็จะถ่ายบรรยากาศสวนมันให้ดูค่ะ นี่ค่ะ สวนมันไร่มันสำปะหลัง ทำด้วยความยากลำบากเลยค่ะพี่น้องเมื่อยกัน แต่ก็ต้องอดทน ไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆ โดยที่เราไม่ได้ ลงทุน ทุกอย่างต้องลงทุนค่ะพี่น้อง ใช้งบประมาณแล้วก็ใช้แรงกายสติปัญญา การทำงานเราจึงจะประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ก็ ภูมิพันธ์ ช่วงวันหยุดวันแม่ก็มา ถอนมันค่ะ มาเก็บเกี่ยวผลผลิต ถ้าไม่ถอนก็ มันเน่าค่ะที่พี่น้องมันที่เน่าเบิด ว่าจะถอนออกแล้วก็ว่าจะ ให้ ใส่ ข้าวปลูกข้าวต่อ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆค่ะ พอแล้วค่ะรถหนักพอแล้วลูกพอแล้ว สงสารรถ ป้าดพี่น้องเบิ้ง กูเลสกูเลส กูเลส เป็นไง ภาคภูมิใจไหม โอ้ หัวใหญ่เบ้อเลยค่ะไปค่ะ เต็มรถเลยค่ะ ไปไปเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษานะคะ ตลอดปลอดภัยโอ้ หนักเด้อนี่หนักหนักหนัก หนักค่ะหนัก ไหวไหมเนาะ
เดินหน้า
ระวังนะอาเซียนนะปู
ไม่ตรงรถ
รถก็จะติดลมนะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มันเต็มรถเลยค่ะ โอ้
ขันแล้วขันแล้ว
โอ้ ไปแล้วค่ะไปแล้ว นี่ค่ะ โอ้ มันหัวใหญ่มากเลยค่ะ มันหัวใหญ่มากเลยค่ะ พอได้พอได้อยู่ค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะนี่ค่ะ กำลังเก็บค่ะ สมาชิกกำลังเก็บนู่นฝนมาแล้วเด้อฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เดี๋ยวไปเก็บก่อน ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ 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 ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดี FC หน่อยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ